สวัสดีครับอโมจากช่อง D.A.D.channel นะครับ วันนี้ผมจะมา บอกเรื่อง 10 เรื่องน่ารู้นะครับ เกี่ยวกับเม่นแคระ จริงๆแล้วผมเคยเลี้ยงเนี่ย อันนี้แซลมอนนะครับ ชื่อน้องชื่อแซลมอน เป็นตัวที่ 3 แล้ว จริงๆแล้วตัวแรกผมเลี้ยงก็ชื่ออัลมอนด์ตัวที่ 2 ชื่อเลมอนนะครับ เป็นสี ขาวตาแดง ตัวแรกก็สี normal แล้วก็มีตัวที่ 3 ก็จะเป็นแซลมอน น้องก็เป็นสี normal เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็มีแซมแซมขาวอยู่บ้างเนาะ แต่โดยที่บ้านเนี่ยก็จะเรียกแบบเรียกรวมๆแหละ เรียกกันทุกคนเลยว่าม่อนๆเรียกแค่นี้แหละ ไม่ว่าจะกี่ตัวก็คือเรียกม่อนๆหมดเลย กำลังคิดอยู่ว่าตัวที่ 4ต้องก็จะชื่อซินนามอน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่อง 10 น่ารู้เกี่ยวกับเม่นแคระกันนะครับ ข้อแรกนะครับ เม่นแคระนะครับ เป็นสัตว์ที่กินแมลงและสัตว์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งจะต่างกับพวกเม่นใหญ่แผงคอยาวตามสวนสัตว์ที่เราเห็นเนาะ พวกนั้นก็คือจะเป็นพวกสัตว์ฟันแทะเหมือนหนูอะที่เป็นซี่ๆอย่างเงี้ย พวกนั้นน้องจะกินพวกผลไม้ผัก แต่ว่าถ้าเป็นเม่นแคระเนี่ยก็จะเป็นกินพวกแมลงกับสัตว์ ตัวเล็กๆ เคยเห็นในเฟซมีคนเอามาลงเม่นแคระที่อยู่ในป่าแอบกินงูตัวเล็กๆด้วยนะ ข้อที่2นะครับ เม่นแคระเป็นสัตว์ที่หากินเวลากลางคืนและนอนเวลากลางวัน โดยน้องจะใช้เวลานอนประมาณ 20 ชั่วโมงต่อวันเลยครับ แอบนอนเยอะนะเนี่ยเราอะ ข้อที่3นะครับ ถึงค่าตัวน้องจะถูกก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีกำลังทรัพย์นิดนึงในการ เก็บไว้สำหรับเวลาน้องป่วยนะครับ เพราะว่าค่ารักษาน้องเนี่ยก็แอบราคาสูงอยู่พอสมควรเนาะ ข้อที่4นะครับ เม่นแคระสีขาวตาแดง ไม่ควรนำมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะเป็นตัวในส่วนของยีนด้อย ถ้าน้อง เอาไปผสมแล้วอะถ้ายีนด้อยมาเจอด้อยอะลูกที่ออกมานะครับ มีโอกาสพิการสูงมาก หนูพิการทางสมองหรือเปล่าอะลูก ข้อที่5นะครับ เม่นแคระไม่ควรกินอาหารแมวครับ เราควรให้อาหารที่ตรงกับชนิดของสัตว์นั้นๆเนาะ เพราะว่าอาหารแมวเนี่ยพอน้องกินไปบ่อยๆอะ ระบบภายในพวกไตของน้องอะ น้องอาจจะแบบไปก่อนวัยอันควรได้เนาะ เดี๋ยว แล้วทำไมหนูต้องหันหลังให้กล้องด้วยลูก กล้องอยู่ทางนู้น ข้อที่6นะครับ เม่นแคระไม่ควรใช้ ขี้เลื่อย หรือทรายแมวรองกรงนะครับ เพราะว่าตัวขี้เลื่อยอ่ะมันจะมี ตัวไรนะครับ ซึ่งทำให้น้องเป็นโรคผิวหนังได้ ทำให้น้องต้องไปหยอดยากันไรนะครับ เสียตังค์อีก แล้วก็ส่วนตัวทรายแมวนั้น น้องจะไม่เหมือนแมว เวลาแมวเข้าไปทำธุระส่วนตัวเสร็จเนี่ย น้องก็จะกบแล้วออกมาเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเม่นพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเม่นหรือหนูอะไรพวกนี้แหละ มันฉี่เสร็จมันก็อยู่ตรงนั้นอะมันก็เดินก็นอนอยู่แถวนั้นอะ ซึ่งไอตัวทรายแมวอ่ะอาจจะไปกัดผิวน้องได้นะครับทำให้ผิวน้องไหม้ ใช่ไหม ข้อที่8นะครับน้องเป็นสัตว์ที่ สายตาไม่ค่อยดีแต่ว่าจมูกกับหูของน้องเนี่ยดีมาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าน้องอ่ะจำกลิ่นผมหรือว่าจำเสียงจำสัมผัสอะไรอ่ะแต่ว่าเวลาน้องอยู่กับแม่ เวลาแม่ลูบน้องจะหลับกับแม่ตลอดเลยแต่ว่าพอผมเอามานอนด้วยอย่างเงี้ยเอามาลูบน้องเดินหนีตลอดเลยเพราะผมเป็นคนจับน้องอาบน้ำจับน้องออกมา สะดุ้ง ข้อที่9นะครับอาหารที่เหมาะกับน้องก็ต้องเป็นอาหารเม่นนะครับหรือว่าพวกแมลงอบแห้งแต่ว่า อาหารอบแห้งอ่ะพวกแมลงอบแห้งควรให้แบบว่า นานๆทีครั้งก็ได้หรือว่าจะให้พวกอกไก่ที่ไม่ปรุงรสหรือไข่ต้มก็ได้ครับส่วนอาหารที่ผมแนะนำก็จะเป็นพวกมัสโคต้าเฟหรือว่ามาซูรี่นะครับส่วนตัวน้องเนี่ยเมื่อก่อนน้องกินมาซูริแล้วก็เปลี่ยนเป็นมัสโคต้า ส่วนข้อสุดท้ายนะครับเม่นแคระเป็นสัตว์รักสันโดษ น้องไม่ควรเลี้ยงรวมนะครับถึงแม้ว่าตอนเด็กอาจจะอยู่ด้วยกันได้แต่โตมาแล้วก็ไม่รู้นิสัยน้องเนาะ เพราะว่าน้องเป็นสัตว์รักสันโดษเผื่อน้องอาจจะกัดกันนะครับเพราะฉะนั้นแรก เลี้ยง1กรงต่อ1ตัวดีที่สุดครับ ส่วนเจ้าแซลมอนนี้นะครับ มีอายุประมาณ2ปีกว่าๆแล้ว ตอนซื้อน้องมานะครับก็ช่วงเดือนกรกฎาคมน่าจะวันที่26หรือ27นี่แหละ แต่ว่าเห็นเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ น้องจะสามารถหย่านมได้แล้วก็เอาไปขายได้เนี่ยในช่วงประมาณ45วัน ผมก็เลย ลองตัดวันดู กลายเป็นว่าคิดง่ายๆเลยน้องเกิดวันเดียวกับแม่ไปเลย14มิถุนา จะได้จำวันเกิดวันเดียวกันเลย หันหน้ามองกล้องเลยสิ ตาอี สุดท้ายนี้นะครับใครคิดจะเลี้ยงน้องหรือว่า <laughs> หรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับเราควรหาข้อมูลก่อนแล้วก็ตัวเราต้องพร้อมจริงๆนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นข่าวอยู่อะ ข่าวในเฟซนี่แหละมันมีคนแบบว่าซื้อไปเลี้ยงไปเพาะพอน้องคลอดลูกออกมาเยอะเหมือนเลี้ยงไม่ไหวนะครับแล้วเขาเอาไปปล่อยตัวน้องแบบว่าเลอะดินแดงตัวส้มหมดเลยเอาไปปล่อยไว้ข้างทางอะ คืออย่างนั้นก็ไม่ควรนะครับถ้าไม่พร้อมก็คือแบบยังไม่ควรเลี้ยงน้องเนาะ ใช่ไหม มองกล้องหน่อยสิลูก ผมขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งเนาะ น้องนะครับมีอายุอยู่ที่ประมาณ 3-8 ปีแต่ว่าถ้าใครดูแลมันน้องแบบดีมากๆเลยเนี่ยน้องอาจอยู่ได้ถึง9ปีเลย มองกล้องหน่อย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบแค่นี้เนาะ ใคร ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่กดเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายหันตูดจนจบคลิปเลยอ่ะ